สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไป ซื้อของเอเชียกัน ซึ่งมันก็อยู่ที่ den haag นะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้าน มีใครเคยมาแล้วบ้าง ไปดูกัน ร้านที่เราพามาวันนี้ก็คือ Oriental นั่นเองนะทุกคน นี่ เป็น Oriental ใน den haag นะ ลมแบบเพิ่ม ที่จอดรถใหญ่มหาศาลอลังการมากแม่ นี่คือเวลาเปิดปิดนะจ๊ะ น้ำมันพืช อันนี้คือสาเหตุที่เรามาที่นี่วันนี้ ความอยากมาม่าเกาหลีนั่นเอง นี่ราคานะจ๊ะ 5.2 ยูโร อันนี้คือ 5 ถุงข้างในนะ มันคูณ 5 เนาะ เฮ้ย รสนี้ก็มี มีใครชอบกินมาม่าเกาหลีรสนี้บ้าง 5.25 เหมือนกัน ทุกคนมันคืออะไรไม่รู้ แต่มันน่ากินมากเลยเธอ มีไส้อะไรบ้าง มีหนังสืออาหารขายด้วยนะ แล้วก็มีของใช้ต่างๆนานา คือที่นี่ใหญ่มากทุกคน อ่ะลองดูรอบๆ นี่มาม่าเกาหลีมีทุกรสนะคะ เฮ้ยไปดูผลไม้กันดีกว่า มีลิ้นจี่ เฮ้ยมะม่วงสุก มีลำไยด้วย มีไข่เค็ม อันนี้เป็นโซนอินโดนีเซียนะคะ เฮ้ย คือเราไม่ค่อยกินเห็ดนะ เราก็จะไม่รู้ เฮ้ยรากผักชี พริกมา ต้องสอยพริกแล้ว โซนนี้เป็นกระเทียมหอมนะคะ หมดนะคะเฮ้ยมะกรูดมามะกรูดมากล้วยยักษ์ เฮ้ย แตงโม นี้สำหรับคนที่อยากได้มะพร้าวเผือกมันจะอยู่ฝั่งนี้นะจ๊ะ มีเป็นอาหารจานนี้ด้วย CP มาถึงเนเธอร์แลนด์เลยนะคะทุกคน โซนทะเลทุกคนแซลมอน ปลา มีกุ้งด้วย อันนี้เป็นโซนขนมนะทุกคน มีเจลลี่แล้วก็มีสีผสมอาหาร มีเอ็มร้อยด้วยแม่ เอาพะโล้ไป มีอะไรอีก ต้มข่า ผัดเปรี้ยวหวาน แกงเขียวหวาน หมูแดงหมัก อันนี้ไม่รู้ละ อันนี้ประเทศอะไรเนี่ย มีข้าวนะทุกคน จริงๆมีเยอะมาก อันนี้ไม่รู้ข้าวประเทศอะไร นี่ข้าวไทยก็น่าจะมี มาม่าเป็นลังก็มีนะ ถั่ว มีสาหร่าย มีทุเรียนทอด มันดูน้อยมากเลยอะอร่อยเปล่าไม่รู้ไปลองก่อนนะ มีแคบหมูนะคะข้างล่าง มีโซนอุปกรณ์ด้วยนะทุกคน ถ้วยชามกะละมังไหหม้อต้ม <laughs> ซึ้งต้มอะไรเต็มไปหมดเลยแม่ มีครกนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนแป้งนะทุกคน ว่าไปแล้วก็ แป้งข้าวโพดมีไหมล่ะ หาแป๊บ ชิใช้แบบไม้เฟลมุมขนมยังไม่จบเว้ยทุกคน อะไรอ่ะ sticky rice ข้างล่างนั่นคืออะไร ฉันก็ไม่อาจตอบได้นะฮะ ขนมหวาน ใส่ไปมีลูกอม อยากได้ขนมไหว้พระจันทร์ โอริโอก็มานะ นี้เรามาโซนแช่แข็งนะทุกคนซาลาเปา ติ่มซำมาเนี่ย นี่ซาลาเปา มันคืออะไรไม่รู้ว่ารู้แต่ไส้ทุเรียน อันนี้เป็นโซนซาลาเปาแล้วก็มีเกี๊ยวนะ เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าเพียบเลยจ้า โซนขนมทุกคนเฮ้ยมีเกี๊ยวกุ้งซีพีด้วย อันนี้เป็นบรรยากาศอันใหญ่โตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินกัน เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านว่าได้อะไรไปบ้าง คิดว่าน่าจะล่มจมล้มละลายกันเลยทีเดียว อันนี้เป็นเคาน์เตอร์นะทุกคน จ่ายตังค์กัน